สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจะนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันพุธวันที่13เดือน8จะเดือนสิงหาจะ2568เนาะสำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่12จะวันอังคาร แนวทางรอบเช้าไฮเดน9กับ8ผลของรอบเช้าจาก9 6 7ล่าง1 9สำหรับ บนนี่โอ้โหมาครบ3ตัวบนอยู่เนาะเบิ่ง96ของเฮาจะพิดตำแหน่งจะมาหลักร้อยหลักสิบเบิ่ง9 9 6 7จะสำหรับ6 7นี่สลับเนาะตัวประกบคู่ อยู่บ่ายมาออกเช้าเนาะ6 7ตรงๆเลย9 6 7 7 6 9จ้ะ3ตัวบนรอบเช้าเนาะ สำหรับล่าง19 19จับคู่พลาดไปจากของเฮามี96 95 93 94 98มา19เขาเด่น9จะสำหรับรอบเช้าล่างจ้า รอบบ่ายให้เด่น7กับ6ผลของรอบบ่ายจ้า8 1 7ล่าง6 9สำหรับ6 9รอบบ่ายมาคู่เด่นเลยเนาะเบิ่งคู่เด่น6 9จะจับให้แต่96โอ้โหแต่69บ่ได้จับให้จ้ะสำหรับ แนวทางของเขาตัวประกบคู่นี่ถือว่าสลับเนาะ6 7มาเช้า96มาบ่ายสำหรับ69จับคู่พลาดไปเนาะล่างโอ้โหมาเด่น6จ้าล่างสำหรับบนมา17 17ก็จับคู่พลาดไปอีกเนาะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้มาเลขเด่นวิ่งรูดอย่างเดียวเลยจะใช้วิ่งใช้รูดยิบจับไปวิ่งไปรูดนี่เต็มๆเลยเนาะเช้าบ่ายเต็มๆสำหรับรอบบ่ายมาบนมาล่างจับคู่พลาดไปเนาะมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะถ้าเกิดว่ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า สำหรับมื้อนี้รุ่นต่อนี่คือรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้ได้เลขชน0สำหรับรอบเช้าให้1กับ0วิ่งลูดจ้ะใส่วิ่งใส่ลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบวิ่งลูดได้จ้า จับคู่1สำหรับเด่น0 9 0 1รอบบ่ายให้เด่น9เสาร์กับบ่ายเมื่อนี้0โซน 09แล้วก็01สำหรับเด่น9รอบบ่ายจับคู่9 92สำหรับ <coughs> ตัวเน้นจ้า เน้น94 95 0รอบบ่ายเน้น08กับ09 06 07รอบเช้า15 19กับ18ละกันจ้า สำหรับตัวเน้นเนาะตามนี้เลยจ้า สำหรับแนวทางนิเคอิของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามื้อนี้ค่อยมาปังๆเด้งๆเต็มเต็มเช้าบ่ายบนล่างอีกละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสุขโชคมันมาเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านนะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและก็มีหลุดก่อนสินำไปเป็นแนวทางอะเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า